อ้าว วันนี้มาคนเดียวนะคะ วันนี้มาคนเดียว น้องลิซ่าขี้เกียจ คุณยายพอดีเดินมาก็มาเจอดอกไม้ สวยมากเลยดอกไม้อีหยังนี่ สวยมาก เดี๋ยวคุณยายซูมให้ดู เฮ้ย สวย ดอกอะไรเนาะ ขาวจ้อยแก่ ไปตาเอาไปปลูกบ้านเฮาเนาะ นี่แหม ต้นหยังวะ โอ้ย เล่าหลงโคกละบัดนี่ สวยมาก ก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากบ้านป๋าเนาะ คุณยายก็เดินมา ไม่จะถ่ายให้ดู มาทุ่งทานตะวันเตี้ยเหมือนเดิม พุ้นน้องลิซ่า เมียบ้านก่อนแล้วบ่สนดอก เมียก็เมียโลดวะ ย่างแมนคนเดียวก็ได้วะ มาชมทุ่งเหมือนเดิม เอ้า อันต้นอันนี้มีเอฟซีหลายคนบอกว่า คุณยาย คือบ่เก็บไปลวก มันสิเป็นขมๆ เก็บไปลวกกินกับแจ่วในพะนา โอ้ ใบใหญ่เนาะ เงาบักใหญ่หนึ่งคือใบยาสูบนี่นะ พุ้นน่ะ อันอ่อนๆ อยู่ คันกินก็สิแซ่บล่ะวะ เบิ่งทรงคุณยายว่าน่ะเนาะ เดี๋ยวซูมก่อน ทุ่งเหลืองเต็ม เต็มทุ่งเลย มันเป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านที่อยู่อาศัย พุ้น ข้างๆ แถวๆ ต้นไม้ที่เขาล้อมไว้น่ะ มันจะเป็นต้นแอปเปิลว่าซั่น เพิ่นว่า ดอกแอปเปิลกำลังเป็นดอกเต็มอยู่ เดี๋ยวหมากแอปเปิลเป็นหน่วย คุณยายสิมาขอเพิ่นเอาไปกิน โอ้ อีหยังก็บ่ออนซอนดอกไม้ดอก ส่ำดอกไม้ดอก คุณยายออนซอนหลายดอกไม้ ปลูกเป็นแนวเป็นสาย อากาศก็น่าอยู่ อากาศสบาย ที่เขาก็น่าอยู่ แหม ดอกไม้แหม สวยมากเลย เป็นหนามบ่ บ่มีหนามนี่หว่า บ่มีหนาม บ่มีหนาม อันนี้ทางคนย่างออกกำลังกาย ประจำหมู่บ้าน พุ้นน่ะ ผู้บ่าวย่างออกกำลังกาย คุณยายกับสาวเฒ่า เอ้า ออนซอนแต่ดอกไม้ หามานี่ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวคุณยายจะไปถ่ายข้ามไปฝั่งนู้นเนาะ พุ้น ข้ามไปอีกหมู่บ้านฝั่งทางพุ้น คนละถนน เดี๋ยวคุณยายจะไปหาถ่ายดอกไม้ เดี๋ยวเจอกันคลิปสองเด้อ เอฟซี <laughs> ลูกหลาน ตอนนี้ไผอยากฟังนิทานก็หยุดซะก่อนเด้อ คุณยายพามาเที่ยวอังกฤษเด้อมื้อนี้เด้อ ไผอยากฟังนิทานก็อดเอาซะก่อน โอเคนะ